หน่วยพิเศษของกัมพูชานี้เนี่ยมีศักยภาพในระดับเดียวกันกับคล้ายๆกับรบพิเศษของประเทศไทยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าต้องปะทะกันจริงๆเนี่ยจะอยู่ในระดับไหนแต่ว่า BHQ เนี่ยเคยมีการตั้งข้อสังเกตว่าในอดีตอาจจะเคยมีโอกาสไปฝึกฝนกับกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนนะฮะอันนี้เป็นเพียงแหล่งข้อมูลซึ่งถ้าคุณเข้าไปขุดออนไลน์ก็จะมีซึ่งอ้างอิงว่าในอดีตในสมัยที่ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและกัมพูชาค่อนข้างแน่นแฟ้นในเรื่องของการจัดสรรอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่กัมพูชานั้นถูกสหรัฐอเมริกาเพ่งเล็งจากการที่ปล่อยให้มีศูนย์สนับสนุนการฟอกเงินโดยเฉพาะเงินคริปโตโดยแฮกเกอร์จากเกาหลีเหนือในช่วงซึ่งอเมริกาเริ่มที่จะไม่พอใจกัมพูชามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าจีนนั้นเป็นประเทศซึ่งให้กัมพูชามีบทบาททางด้านการเข้ามาเสริมกำลังนะฮะในการที่จะช่วยฝึกเรียกว่า joint training ในรูปแบบที่ถ้าเป็นทหารหน่วยพิเศษนะระดับ elite อย่างเช่นที่เป็นบอดี้การ์ดขึ้นโดยตรงกับฮุนเซนเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ส่งไปฝึกซ้อมกับกองทัพของจีนนะครับอันนี้เป็นเพียงข้อมูลซึ่งยังไม่ได้มีอะไร confirm นะครับมันเป็นประเด็นที่มีการรายงานถึงในโลกอินเทอร์เน็ต ก็ประเด็นก็คือว่ามีความเชื่อว่าอย่างน้อย BHQ เนี่ยจะเป็นทหารพิเศษ ซึ่งขึ้นตรงกับฮุนเซน แล้วก็มีชื่อที่เรียกว่า Bodyguard Headquarter และ Bodyguard Headquarter เนี่ยก็จะเป็นศูนย์บัญชาการกองกำลังพิทักษ์สมเด็จฮุนเซน เพื่อต่อต้านรัฐประหารจากภายใน แล้วก็ถ้าเกิดมีการสู้รบในลักษณะที่พ่ายแพ้ไม่ได้มีความจำเป็นอย่างเช่นปราสาทตาควายต้องยึดให้ได้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับ BHQ ซึ่งได้รับการส่งตัวมาคราวนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าเจ้าหน้าที่ระดับ BHQ ซึ่งรับการส่งตัวมาในรอบนี้เนี่ยก็พ่ายราบคาบให้กับทหารไทยนะฮะเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าในระดับชนชั้นนำที่สุดของกองทัพของกัมพูชาที่ขึ้นตรงกับฮุนเซน มีความพร้อมในการฝึกฝนมากที่สุดเนี่ยถึงเวลาก็แพ้ให้กับกองทัพบกของไทยนะฮะคำว่าแพ้ให้กับกองทัพบกของไทยเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นที่ผมเอามาพูดเพื่อโอ้อวดอะไรนะฮะคือมันไม่มีอะไรให้โอ้อวดถ้าแพ้ในสงคราม แต่ถ้าเกิดชนะในสงครามก็คือแปลความว่าอย่างเช่นที่เราเห็นที่ปราสาทตาควายเนี่ยที่กัมพูชาอยากได้ ปรากฏว่ากัมพูชาไม่ได้นะฮะยึดไม่ได้ ไทยยึดครองไว้ได้ ก็แค่นั้นแหละ มันก็คือแค่นี้แหละ นี่คือการสู้รบนะฮะ BHQ ของกัมพูชาพ่ายแพ้ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมาเขามีการฝึกร่วมด้านทหารกับจีนเป็นอย่างมากนะครับแต่ว่าระยะหลังน้อยลงนะฮะระยะหลังน้อยลงคือเอาจริง ๆ ระยะหลังเนี่ยจีนเริ่มมองแล้วว่าฮุนเซนเนี่ยเป็น international pariah และพร้อมที่จะแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน และผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจของครอบครัวเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเมื่อจีนเป็นประเทศซึ่งไม่ต้องการที่จะละเมิดกติกาสากล ในอดีตจีนก็มีนะฮะที่ละเมิดกติกาสากล แต่ว่ามันมีบางช่วงบางตอน ซึ่งจีนค่อยๆ กลายมาเป็น stakeholder ทางเศรษฐกิจของโลกที่ ไม่ได้เอาเปรียบประเทศอื่นในเชิงการค้าการลงทุน แต่ว่ามันก็ยังมีโครงการเยอะที่จีนไปลงทุนในต่างประเทศเพื่อให้ประเทศยากจนติดหนี้จีนนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีจีนเป็น international actor ซึ่งดีขึ้น แล้วจีนก็เริ่มเล็งเห็นพูดตามตรงว่ากัมพูชานั้นต้องการรุกรานประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างเช่นในรอบนี้จีนถอยห่างไปเสร็จแล้วถึงแม้ว่าเขาอุตส่าห์ลงทุนนะฐานทัพเรือในสีหนุวิลเนี่ยแล้วก็เขาสร้างไฮเวย์เขาสร้างสนามบินเยอะแยะมากมาย ใช้เงินกับกัมพูชาไป สองพัน สามพัน ล้าน สี่พัน ล้านดอลลาร์ต่อปีเนี่ยแต่ว่าจีนไม่ได้ต้องการที่จะให้กัมพูชาเป็นประเทศซึ่งไปรุกรานประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าจีนก็ทราบดีว่าถ้าเกิดกัมพูชารุกรานประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยกัมพูชาก็จะเจอการตอบโต้จากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งแข็งแกร่งกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยจีนก็ถอยห่างไปแล้วก็เอาจริงๆก่อนหน้านี้แสดงท่าทีพร้อมที่จะเป็นตัวกลางในการเจรจาก่อนที่ประธานอาเซียนจะแย่งซีนไปนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาจะแย่งซีนไปคราวนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าหน่วยรักษาความปลอดภัยโดยตรงของฮุนเซนเนี่ยมีการฝึกร่วมกับเวียดนามด้วยในอดีต ฝึกร่วมกับจีนก็มีฝึกร่วมกับเวียดนามก็มีฮุนเซนเองเคยหลบหนีไปในเวียดนามในยุคเขมรแดงนะครับถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะครับแล้วก็เวียดนามนั้นมีบทบาทสำคัญในการฝึกกำลังพลชั้นสูงของเขาโดยเฉพาะในยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะฮะการฝึกขั้นพื้นฐานในกัมพูชาก็มีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะเป็นการฝึกที่หลักจะตั้งอยู่ในบริเวณรอบกรุงพนมเปญโดยที่ไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณชนนะฮะถ้าคุณจะเปรียบเทียบแล้วก็ยกระดับขึ้นไปเนี่ยแต่ว่าสู้ไม่ได้ก็คือว่าของอิหร่านเนี่ยเขาก็มีกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามอิหร่านเนี่ยมีกองกำลังซึ่งขึ้นตรงกับผู้นำสูงสุดผู้นำสูงสุดในอิหร่านคืออายาโตลลาห์คาเมนีอีนะฮะอายาโตลลาห์คาเมนีอีเนี่ยเป็นผู้นำสูงสุดทางศาสนาแต่ว่าอย่างไรก็ดีสิ่งที่ค้ำจุนผู้นำสูงสุดทางศาสนาของอิหร่านไว้ได้ก็คือกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามซึ่งกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามเนี่ยก็คือกองกำลังซึ่งขึ้นตรงกับผู้นำสูงสุดโมเดลนี้จะเป็นโมเดลที่นิยมในประเทศซึ่งไม่ได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะครับคราวนี้อย่างไรก็ดีก็หน่วย BHQ ใช้ระบบการฝึกของกองทัพกัมพูชานะครับแต่มีมาตรฐานสูงกว่ามักจะมีการฝึกด้านการป้องกันผู้นำการอารักขาการต่อสู้ในเมืองนะครับ Urban Warfare ด้วยและการปฏิบัติการต่อต้านการจราจร Anti-Riot Control นะครับ Bodyguard Headquarter ขึ้นตรงกับฮุนเซนเนี่ยเป็นหน่วยอารักขาพร้อมดูแลความปลอดภัยส่วนตัวของผู้นำสูงสุดของกัมพูชาในทางปฏิบัตินะครับ ผู้นำสูงสุดของกัมพูชาในทางปฏิบัติคือฮุนเซนแล้วหน่วยงานในลักษณะนี้มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้กองทัพในส่วนกลางในสายบังคับบัญชาปกติเนี่ย กล้าที่จะทำรัฐประหารนะฮะเหตุใดกองทัพของอิหร่านถึงไม่ได้ทำรัฐประหารอายาโตลลาห์คาเมนีอีอันนี้เป็นคำถามปลายเปิดซึ่งสำคัญนะครับแต่ว่าระบบโครงสร้างเช่นนี้เนี่ยมันดูแลให้ในที่สุดแล้วถ้าผู้ซึ่งเป็นระดับผบทบหรือผบสูงสุดเนี่ยในกัมพูชาหรือในอิหร่านเนี่ยกล้าที่จะหือแล้วก็จะยึดอำนาจจากผู้นำสูงสุดก็จะเจอกองอารักขาส่วนตัวกองอารักขาส่วนตัวเป็นสิ่งที่ค้ำจุนผู้นำสูงสุดในประเทศซึ่งไม่ได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยซึ่งในที่นี้ก็มีอิหร่านในที่นี้ก็มีกัมพูชาในที่นี้ก็มีอีกหลายๆประเทศนะครับในหลายๆทวีปนะครับ คราวนี้ถ้าไปดูปริมาณในช่วงแรกเนี่ยต้นคริสตทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ยุค เก้าสิบ หน่วยอารักขาฮุนเซนมีอยู่ทั้งหมดเพียงแค่ หกสิบ คนนะครับ หกสิบ คนหรือ เจ็ดสิบ คนแค่นั้น แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก่อนปี สองพันเนี่ยหน่วยอารักขาส่วนตัวเนี่ยจาก หกสิบ คนเพิ่มเป็น พันห้าร้อย คน คือ concept ในการมีหน่วยอารักขาส่วนตัว ซึ่งขึ้นตรงกับผู้นำสูงสุดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย มันเป็นสิ่งที่ในที่สุดแล้วเพิ่มเพิ่มกองกำลังอีกชุดหนึ่งซึ่งเอาไว้ balance กองทัพที่แท้จริงซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ ผมไว้ใจสหรัฐนะฮะแต่ผมไม่ไว้ใจประธานาธิบดีทรัมป์เพราะทรัมป์ไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์ของสหรัฐทรัมป์คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตนและธุรกิจครอบครัว คุณเข้าใจไหมฮะว่าเวลาพ่อค้าเนี่ยซึ่งเห็นแก่เงินทองมากกว่าเกียรติยศของประเทศชาติเนี่ยเข้ามามีอำนาจเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นอย่างไร และเมื่อเป็นเช่นนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทรัมป์คำนึงถึงผลประโยชน์ทางธุรกิจของครอบครัว คราวนี้นอกเหนือไปจากนั้นเวลาทรัมป์เข้าไปเดียวที่ ดี อาร์ คองโกแล้วก็ไปเดียวให้ เอ็ม ยี่สิบสาม ถอย เอ็ม ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นกลุ่มก่อการร้ายซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยคากามีของรวันดาแต่ผมไม่เชื่อนะครับผมเชื่อว่าคากามีสั่ง เอ็ม ยี่สิบสาม ไม่ได้แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเมื่อทรัมป์เข้าไปนำเสนอข้อตกลงในการหยุดยิงอ่ะสหรัฐอเมริกานะได้ประโยชน์นะครับเรื่อง rare earth ใน ดี อาร์ คองโก สิ่งที่ประธานาธิบดีอย่างทรัมป์ซึ่งเป็นสาย mercantilist คำว่าสาย mercantilist ก็คือว่าเขาเชื่อว่าการกอบโกยผลประโยชน์ที่เป็นการค้าและการลงทุนการกอบโกยความมั่งคั่งในแบบที่เข้าไปในประเทศที่ด้อยกว่า แล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของประเทศร่ำรวยที่จะทำโดยเฉพาะยิ่งเวลาผู้นำสามารถเข้าไปแทรกแซงการเมืองในประเทศที่ด้อยพัฒนากว่าได้ทรัมป์เป็นผู้นำสไตล์นั้น เพราะฉะนั้นเขาทำสิ่งนั้นใน ดี อาร์ คองโกเขาเข้าไปเดียวเพื่อให้ ดี อาร์ คองโก happy กับการที่คากามีสั่งให้ เอ็ม ยี่สิบสาม ถอย ที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะฮะประเด็นก็คือว่าไม่มีใครทราบ คือมันอาจจะไม่เป็นอะไรเลยก็ได้ คือถ้าทั้งหมดนี้ทรัมป์ทำเพราะว่าต้องการรางวัลโนเบล ทุกคน happy บอกนอร์เวย์ให้มอบไปเลย จะได้พอ แต่ถ้าทรัมป์ทำแล้วมันมีตื้นลึกหนาบางในแบบที่มีการประสานเบื้องหลังระหว่างผู้นำซึ่งแต่ละคนรู้จักกันหมด ในรอบนี้เพื่อจัดฉากเพื่อที่จะ internationalize incident นี้ ทั้งทั้งที่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยสั่งการให้กัมพูชาหยุดยิง โดยใช้อิทธิพลจากจีนก็น่าจะพอได้ แต่กลายเป็นว่ากัมพูชาไม่ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของจีน ทั้งๆที่ควรจะอยู่ แต่ไปมาเดียวนี้มันเกิดขึ้นเพราะสหรัฐ เอาจริง ๆ แล้วในภาพรวมเนี่ยในกรณีของความสนิทสนมแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์ในอดีตจนถึงปัจจุบันที่ทำให้ประเทศไทยนั้นเป็น major non NATO ally กับสหรัฐเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้กังวลว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการอะไรจากไทย คือสหรัฐอเมริกาเขาต้องการความที่ประเทศไทยไว้วางใจและในยามสงครามในภูมิภาคในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเราจะให้เขาสามารถใช้ฐานทัพอากาศ หรือจะเติมน้ำมันที่ฐานทัพเรืออะไรได้ ผมไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนั้น ผมรู้สึกว่าอันนั้นเป็นความสัมพันธ์เดิมในสมัยสงครามเย็น ไอ้ที่มันเป็นมิติใหม่เนี่ยคือกัมพูชายุคฮุนเซน ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกทั้งกระทรวงการคลัง ถูกทั้งหน่วยงาน Task Force ซึ่งขึ้นกับกระทรวงการคลัง ซึ่งมีหน้าที่ในการคว่ำบาตรเครือข่ายอาชญากรข้ามชาติที่มีอยู่ในกัมพูชาอยู่หลายคนเนี่ยกลายเป็นว่าจู่ๆทรัมป์ญาติดีกับฮุนเซนจู่ๆฮุนเซนญาติดีกับทรัมป์เพื่อ มันง่ายเกินไปไง whatever อะไรก็ตามซึ่งมันเป็นข้อตกลงซึ่งเกิดขึ้นมาระหว่างฮุนเซนและทรัมป์ มันเป็นสิ่งที่ไว้วางใจไม่ได้เลย งานนี้ถ้าจีนเป็นเจ้าภาพและกดดันให้กัมพูชาหยุดยิง เพราะว่าลงทุนในร้อยละหกสิบของเม็ดเงินลงทุนทั้งหมดในกัมพูชา กัมพูชาพึ่งพาอาศัยจีนหมด อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ได้มาก็ได้มาจากจีนทั้งนั้น จริงๆแล้วงานนี้ถ้าจีนกดดันให้กัมพูชาหยุดยิง แล้วเป็นข้อตกลงซึ่งจีน broker ผมคิดว่ามันจะมีเหตุมีผลได้แบบที่ผมไม่ต้องตั้งคำถาม ทำไมไม่ต้องตั้งคำถาม เพราะว่าจีนลงทุนในกัมพูชาปาเข้าไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินลงทุนทั้งหมด บริษัทที่จีนตั้งอยู่ในกัมพูชามี สามพัน บริษัท เศรษฐกิจกัมพูชาแทบจะขึ้นกับจีนไปแล้วร้อยละหกสิบดังนั้นถ้าจีน broker deal นี้มันจะ make sense แต่พอสหรัฐอเมริกา broker deal นี้มันมีคำถามตามมาทันที แล้วผมก็ไม่ได้เชื่อในทุกๆทฤษฎีที่มีการพูดกัน แต่ว่ามันผิดปกติที่จู่ๆทรัมป์และฮุนเซนเนี่ยญาติดีกันขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรนะฮะผมไม่ได้fixate แล้วก็มองว่ามันจะต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ผมคิดว่ามันเป็นคำถามปลายเปิดที่เราทิ้งไว้นะครับ เอาล่ะนะกลับมาที่ประเด็นเรื่อง Base Headquarter นะครับก็ในปัจจุบันมีอยู่หลายพันคน โดยสรุปเนี่ยหน่วยบัญชาการ BHQ ซึ่งอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของฮุนเซนมีขนาดอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ถึงหลายพันนายนะฮะก็แล้วแต่ข้อมูลที่คุณจะขุดมานะฮะการวิเคราะห์จากแหล่งเปิดเผยอย่าง ไอ ไอ เอส เอส และนักวิชาการพบว่าหน่วยนี้น่าจะมีขนาดประมาณ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน นาย ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มีการประมาณว่าน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คน แต่ว่าช่วงเริ่ม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มีอยู่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนเท่านั้นนะฮะ แต่จริงๆ แล้วถ้าถ้ามองแบบที่ไม่ได้ไม่ต้องคิดอะไรมากแบบ Occam's Razor นี่ก็คือว่า simplest explanation explains best เนี่ยก็คือว่าการหยุดยิงเนี่ยมันเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจของหลายประเทศซึ่งลงทุนในทั้งไทยและกัมพูชา การที่จะไม่มีความขัดแย้งมันสร้างเสถียรภาพทางการเมืองด้วย สร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจด้วย เพราะฉะนั้นมันดีกว่ามันย่อมดีกว่านะถ้ามองในมองในมุมที่ง่ายที่สุดนะครับ